เราประมาทมากเกินไป นั่นคือคำพูดของ Marc Marquez นะครับกับการให้สัมภาษณ์หลังจากที่พลาดล้มกับการซักซ้อมใน เอฟ พี ทู นะครับซึ่งเป็นรอบคัดเลือกที่จะพา Marc Marquez นั้นเข้าสู่การ qualify ที่ สอง ได้อย่างสบายๆ โดยที่ไม่ต้องไปลำบากในการ qualify ที่ หนึ่ง เพื่อที่จะเข้ามาใน คิว สอง หรือว่าการ qualify ที่ สอง นะครับและ Marc Marquez ก็ยังเปิดเผยนะครับว่าวันเป็นวันศุกร์ที่ผมนั้นจะต้องดิ้นรนอย่างมากเลยครับการทำเวลาใน เอฟ พี สอง นั้นมันไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้ของผมกับนักแข่งคนอื่นครับ มันยังเป็นการต่อสู้ของผมกับ จี พี ยี่สิบสาม ด้วยครับ กับการทำเวลาในฝรั่งเศส จี พี ยี่สิบสาม ผมยอมรับเลยครับว่ามันยังไม่ลงตัว และทุกคนนั้นก็น่าจะได้เห็นแล้วจากอาการสั่นตอนที่ผมนั้นออกตัวจากโค้ง มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับ และผมก็ประมาทมันจนเกินไปกับการที่จะพยายามทำรถให้มัน smooth มากกว่านี้ และด้วย character ของสนามที่เลอมังคุณจะต้องแม่น และรถก็จะต้อง smooth ครับ มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งมันจะทำให้ผลงานของคุณเองนั้นยอดเยี่ยม แต่สำหรับผมกับ จี พี ยี่สิบสาม ในตอนนี้มันตรงกันข้ามครับ และผมก็ยอมรับ